ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเตี้ยน้อยคูโบต้าซิ่งครับ วันนี้พามาชม ยันมา Y351A YM 351A นะครับเนาะ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ครับ รถคันน้อยครับ แต่ว่าเบิ่งต้นไม้เพิ่นเอาลงกองว่าง่ายมีแต่ต้นจิก ต้นเสือกเพิ่นเอาลงนะ เพิ่นว่ามาเล่นน้ำแหน่เพิ่นว่า เลยแวะมาเล่นน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะ จะย้อนแสงจักหน่อย เออที่แหละครับเพิ่นรับงานในหม่องละ20,000 30,000บ่ได้รับงานนี่ แต่ว่ามาลอยเฮ็ดผู้เดียว ใจใหญ่ขนาดคันน้อยๆ เอาประสบการณ์ว่าอย่างเดียวครับ เพิ่นว่าอะไรอาชีพพ่อไม่ง้อปริญญาเพิ่นว่า อาชีพเพิ่นแต่ก่อนก็ จบม.6 มาก็คือ ขับรถไถเลยนะครับเพิ่นนี่ ในบ้านเขาจบม.6 มาไปเฮ็ดงาน โรงงานงานกรุงเทพ บ่เคยได้ไปนำเขาเพิ่นเนี่ย เบิ่งครับ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ เสียงนี่เงียบ แปลงนี่ถ้าเฮ็ดแล้วก็สิอยู่ห่วย ก็สิบ่ 2-3 ไร่อยู่บ่ครับเนี่ย เรื่อง ทั้งหน้าเพิ่นก็โละมาแล้วเนาะเหลือแต่ทั้งหลัง หน้าที่ก็หลายเติบอยู่ แรงลงหางจนสิบ่เข้าแล้วครับ ฟังเสียง อันนี้เป็น หางหาเนาะครับผานหา แต่ว่ากับเขาของเพิ่นขนาด กินได้เทื่อละ3 ผานเนาะครับเนาะแข็งหลาย เพิ่นคนไทยนะ นี่คือประสบการณ์การไถ ถ้ามันแก่นก็กินห้าใบหกใบบ่ได้เฮาก็กินสองกินสามใบไป บ่ต้องใจร้อนเนาะครับเนาะไปเรื่อยๆนี่คือ การทำงานของรถน้อยเพิ่น เป็นหลักการที่ รถใหญ่ก็ใช้แบบนี้คือกัน สังเกตเบิ่งนะ เป็นจั่งใดพี่น้องเทคนิคเล็กๆน้อยๆของรถน้อย ลองเอาไปปรับใส่เบิ่งกับรถเจ้าของเบิ่งเด้อครับเด้อ อันที่เป็นคือผมว่าบ่ บ่ต้องใจฮ้อนไปเรื่อยๆรถน้อยนะ เฮ็ดได้คือรถใหญ่คือกันครับ บ่มีปัญหา คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับเนาะบ่ได้ตัดต่อ เป็นคลิปเรียวๆนี่ละให้เบิ่งกันสั้นๆเป็นเทคนิคการไถหาง ห้าหางหก ของรถน้อย ครับผม ถึงตัวสิน้อยแต่ใจใหญ่ไว้โลด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนั้นด้วยครับ ขอบคุณครับ